ค่ะ ในตอนที่สองนี้นะคะ เราจะมาเข้าในระบบ บี ไอ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ Business Intelligence นะคะ แล้วเลือกที่ Business Intelligence ค่ะ และเลือกที่ระบบขายนะคะ วิเคราะห์การขายค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็คือจะขึ้นกรอบในรายงานของวิเคราะห์การขายนะคะ เลือกช่วงสาขาเลขเรียงตามรหัสนะคะ ตั้งแต่รหัส ศูนย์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  ค่ะ ถึงรหัส ศูนย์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  ค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ เลือกช่วงลูกค้าเรียงตามรหัสเหมือนกันนะคะ ก็คือตั้งแต่ ไอ เอส เอ ซี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ถึง ไอ เอส เอ ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ เลือกช่วงชนิดสินค้านะคะ เรียงตามรหัสค่ะ ตั้งแต่รหัส หนึ่ง ถึง อาร์ นะคะ เลือกช่วงสินค้าเรียงตามรหัสเหมือนกันนะคะ เลือกตั้งแต่ ซี โอ เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง แอล เอ เอ็น หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ ตั้งแต่วันที่นะคะ เลือกเป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าห้าสอง ค่ะ ถึง สามสิบเอ็ดหนึ่งสองสองห้าห้าสอง ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วทีนี้ตรงนี้ก็คือจะเกิดไอคอนสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงินตรงแถบ Search Bar ข้างล่างนะคะ กดคลิกค่ะ ค่ะ ก็คือจะได้ในส่วนของรายงานตัวนี้นะคะ แต่ทีนี้เราก็ต้อง นำในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ วิธีการเอาออกนะคะ ก็คือโดยเอาเมาส์ไปคลิกไว้ตรงชื่อตรงคอลัมน์หรือว่าแถวที่เราไม่ต้องการนะคะ คลิกค้างไว้ค่ะ แล้วก็ลากไปที่ว่างๆนะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ ค่ะทำจนครบนะคะ ในสิ่งที่ไม่ต้องการค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะเพิ่มนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มแล้วก็มาที่มุมขวานะคะ ตรง Field Customer Customization ตรงนี้นะคะ แล้วเลือกตรงนี้ก็คือเราจะเลือกเป็น เดือนแล้วก็ตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ แล้วทีนี้ที่เราจะให้แทรกตรงนี้นะคะ ว่าเราจะเอาไปแทรกตรงไหนนะคะ ก็คือเราจะเลือกเป็น Column Area ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Add to ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็จะได้ในส่วนของรายงานที่เราต้องการนะคะ ตรงข้างบนก็คือจะเรียงตามเดือนนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงตรง ในส่วนของแกน Y ตรงนี้นะคะ ก็คือ จะเป็นในส่วนของชื่อสินค้าค่ะ อ่าเมื่อเสร็จอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะ Export รายงานนี้ออกสู่ Excel นะคะ เป็นไฟล์ที่เราต้องการนะคะ ก็ไปที่ Main Menu ค่ะ แล้วเลือกตรง Grid ตรงนี้นะคะ แล้วเลือกเป็น Export Document ค่ะ เลือกเป็น Excel Document นะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเลือกไฟล์ก็คือเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ตรง file name ตรงนี้นะคะ เมื่อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด save ค่ะต้องการเปิดไฟล์หรือไม่ที่ท่าน Export หรือไม่นะคะ ถ้าต้องการก็ตอบ yes ค่ะ ถ้าไม่ต้องการก็ตอบ no นะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ในการทำรายงานยอดขายแล้วก็ Export ออกเป็นไฟล์ Excel ค่ะ